แน่โต ให้ทำบุญไปน้ำ พวกได้รับเงินลอตเตอรี่ บางทีเทศไม่หลายคนเนี่ยหลายหลายเลย เขาอธิษฐานเนาะเขา อธิษฐานแล้วซื้อ อธิษฐานแล้วก็หยิบเอา มาถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้รางวัลที่สอง รางวัลที่สี่ โอ้ ถามกับหลวงตาหลวงตาบอกว่าหลวงตาเคยซื้อที่กันถูกบ่อยแต่ว่าถูกรางวัลที่หกกับที่เจ็ด มันของว่าบัตร
โชคลาภนี่ให้
โชคลาภตัวแรกพุ่นแล้วแต่เพื่อนไผมัน แล้วแต่บัญญาบารมีไผบุญญาบารมีผู้ใดมีนี่ บุญเคยสร้างไว้ก็ต้องได้บุญบ่เคยมาสร้างไว้ บุญบ่เคยไปฝากไว้ธนาคารไว้อยู่ๆสิไปเบิกไปเบิกน้ำไผล่ะ
อ๋อ
บ่มีเงินบ่มีบ่มีให้เบิก
ครับ
เงินบ่มีให้เบิกเงินเงินในธนาคารบ่ได้ฝากเงินฝากธนาคารไว้ผมเฮ็ด เราจะไปเบิกเอาอยู่ๆสิไปเบิกเอานี่มันมันยากตึบอยู่เลย บ่เป็นของธรรมดาเลย ม่วนลาภลอยวัน มันมีบุญเดี๋ยวจะก็ได้
อืมครับ
พวกเขาเคยสร้างบุญสร้างกุศลใหม่ในหลายเรื่องถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามมีตามมา ถือน้อยๆกันเคยทำบุญไว้ส่วนน้อยๆ บอกง่ายๆว่าฝากธนาคารไว้บ่หลาย
ครับ
เป็นเบิกก็ได้ซ้ำนั่นละ สิไปเอาหลายคนก็บ่ได้ ซ้ำเขาให้อยู่วันที่เราทูจักหนึ่งก็สิได้ตัวจักร้อยก็ได้สิบบาทคือเขา
อ๋อ
ศาสนามีเขาก็ต้องมีเงินซ้ำร้อยเขาเขาหมานซื้อ
ครับ
เขาอยากมันถือ เรื่องของเรื่องเขาถือสิบบาทก็ถือสิบบาทจ้อย
มีข้อห้ามอิหยังบ่ครับ
ฮะ
คุณเพน
ข้อห้ามนะครับ
บ่บ่บ่มี
นี่
ห้ามอยู่ห้ามได้อย่าสิไปตอแหลกับเมียเขา
อ๋อครับ
คุยกับเมียเขาว่าได้เลยติดกันในไว้แห้ง
อ๋อ
อ๋อครับ
แม่นบ่ครับ
บ่เล่นเป็นอีหลีกับพูดแม่มีเมียเขาห้ามได้ซุ บ่อยากให้ว่า แต่อยากมันผิดศีลข้อสาม ก็สิบ่อยากให้ฉัน ก็ขึ้น
นี่คือข้อห้ามของขุนแผนนะครับ
พระคุณแผน
ข้อห้ามขุนแผนนะครับ สาธุหลวงตา
เอากรอบเด้อ
ครับครับ
ได้แล้วไหนนี่ใช่ไหม
แม่นครับ
ห้ามด่าแม่นำบ่ครับบ่ครับ
ห้ามด่าแม่ตะกรุดครับ
ห้ามด่าแม่นำ
กระตุ้นห้ามแต่ละแม่
ขุนแผนบ่ห้าม
บ่
คุณเพน
ห้ามกระตุ้นเออขุนแผนนี่ห้าม เขากับเมียเขา
ครับ
บอกกับเมียเขา
คุยกับเมียเขาน่ะก็คุยได้แต่ว่าจะไปคุยเรื่องชู้บ่าวเรื่องสาว
ชู้สาวอ๋ออย่าไปคุยชู้สาวกับเขา
เออบอกในฐานะชู้สาวบ่ได้
กำลังงามเลยครับตอนนี้เพราะว่าบางองค์มันพี่ ซัมซุงนี่มัน
ครับ แต่ว่าคันคันบ่อยากให้ คืออยากขังดีๆก็ห้ามด่าแม่
อืม
ถ้าอยากขังอีหลีคารำให้สุดอีหลีก็
อืม
ห้ามด่าแม่
จีโซได้เถิงบนเจีย
กระตุ้นนี่ห้ามได้ไหม
อ่ะแน่หลวง ตัวอีกนี่ นี่
เวลาเขาต้องการเอาเวลาเขามีหยังกันขึ้นมาเพิ่งก็ยิงกันขัน
มาจะไปได้มามาจะ
ขวัญกัน เจ้าของบ่เขาอย่าสิไปด่าแม่เขา
ครับครับ
เขาวัดเลย
สาธุครับ หลวงตาครับแสดงว่าคนที่สิเสกได้นี่ต้องนั่งสมาธิต้องฝึกสมาธิ
ต้องฝึกสมาธิ
อืม ต้องฝึกสมาธิทุกวัน
ต้องเอาให้ได้ทุกวัน เหมือนเล็กน้อยเลยแล้วแต่แล้วแต่เหตุการณ์
ครับ
มันบ่มีกินน้ำมันเลยเอา บางทีก็ได้ชั่วโมงหนึ่งบางทีก็ได้สามสิบนาที แล้วจะไม่ได้ เดี๋ยวนี้โอ้นี่ปันไดแล้วบ่บ่เน้นแล้วเดี๋ยว บ่ทำไรหัวมันออกมา เมื่อยแล้ว เฒ่าแล้ว ใกล้จะเกษียณแล้วว่ายังไง คนเกษียณอะไรคนกันอายุ
ที่ว่าเขียนชื่อบ่ออกอยู่
ฮอดแปดสิบมันเกษียณได้หมดทุกอย่าง
ครับ
อ่านก็บ่ออก
พ่อใหญ่เหรอเวลาเสกนี่ต้องเห็นเป็นแสง
คอยติด
ต้องเห็นเป็นแสงข้างเทิง
เออมันก็เป็นธรรมดามันเป็นน้ำเส้นฝ่ายเนาะ มันก็ให้มันแดงนั่นเสือฝ่ายเป็น
แต่ว่าคนผมก็บอก
ครับ
ฝ่ายต้นเฮ็ดล้อมไว้จังซี่
ก็ดอดี
เออ
แลนลงไม่
บ่ได้ว่าผู้อื่น
เขาสิว่าจะได้เนาะ
เออ
พอแล้วพอดี
ต้องให้มันไหลลง
ให้มันไหลลงให้มันเข้า
ต้องให้ ให้มันเข้า
อ่านดึก
เข้าได้ที่ ขืนมาได้เลยมันเจ็บหัวใจ
อ่านแล้วบ่ดึง
ขันมันขืนหรือเศร้า
แล้ว
หยุด ขันไม่เต้าไม่
ครับ
โอ้คอยติด ไม่อยาก
นอนหรือไม่
อย่ามันล้มคาทีก็จะขืนมันมันเจ็บมันแน่นหัวใจ
ยากุม
โอ้
ยาหลายอย่างหลาย
มันต้องหุ่มนี่เจ้าของ
เจ็ดเมตรอยู่เนี่ยมื้อเช้านี่
ได้ขึ้นหนึ่งปดกันไอ้ ปดอันหนังสือทำตัวนั้นออก
ไปหาหมอว่ามันก็ให้มา
ได้ขึ้นรุ่นมาปดตัวนั้นไปออกเอาไปออกไปอยู่หันเหลือไว้แต่ นี่มัน
ต้นเนี้ยบ่ต้นว่าห่อยาหรือห่อหยังล่ะอันปู ห่อยา
ที่นี่มันสีแดงในวัตถุมงคล
หืม
พอมันตกลงมาแดงๆแล้วมันก็สีแดงในวัตถุมงคลพ่อใหญ่
เอ้ยมันก็ไปหาอยู่คนที่
แต่คนสีแนมเห็นก็คือคนที่ปฏิบัติสมาธิ แบบพ่อใหญ่นี่เห็น
เห็นผู้เดียวยังวะ
แล้วก็ตา
ก็บักน้อยๆ
<laughs> คันคนบ่มีสมาธินี่บ่มีแนมบ่เห็นเลย
เห็นนี่เงา
มา สำคัญก็คือนี่นั่นล่ะ ผู้ที่บ่มีสมาธิคือผู้ หูว่ามันดีก็คือผู้ใดเอาไปใส่แล้วว่ามันถืออันนั้นอันนี้มาว่าถึงจะพยายไปซอยพยายซอยฟ้าพยายนั่งอยู่
ไปตามหมอ
พยายคนว่าแนวนี้จะได้มา
ตามหมอสั่ง
เขาไปซอยตัวเหลืองเขาก็อยู่ข้างหลังเอากุดเอาเนี่ยนอนอยู่เนี่ยมันยินไปน้ำมือโต
เมื่อเฮาเฮากินยา
หมอนั่นบ้านนั่นมาหมด ถึงนี่
เป็นหยังคอยบ่
แต่ว่าเออเขาอยู่นี่ไม่ย่างเขาอยู่พี่
ตามมือมันคือกินยาเขาสิถาม
บ้านนี้หลายเล็งมาหาแต่เหรียญมาหาเหรียญทองแดงเลย โอ้ยเหรียญละหมื่นทุกก็บ่ได้แล้วกูบ่มีเขาให้ทุกเหรียญบาทหมดแล้ว
บ่บ่เดี๋ยวไปบ่เรือ แต่เขา
เบิดเสียงมันดินนี่ยังกัน
ในร่างกายเฮาว่า
อยู่ที่โตเปล่าๆแล้วเนี่ย
เอาโตลงน้ำเดี๋ยวคือเขาก็สิตัดเอาเดี๋ยวพ่อใหญ่เขาสิตัดเอา ตัดจีวรตัดสบงเอาเดี๋ยวนี้
บ่ได้ บ่ได้กันนี่ก็ขอผ่าที่ว่านเขาอังสะ ขอ อันสะกดเสร็จไปแล้วมันมันเหมือนแล้วรู้ดิคุณโลภหามึงดีแล้วเนี่ยเขา
แสดงว่า
แขนไว้แล้วมุนเนี่ยเขาก็ไปเบิดเห็นหมด
ยาประจำ
ครับ
อ๋อนี่
เนาะ
ขอเอาไปเบิดแล้ว
เขาอันนี้เป็นเบิดเลยเป็นไร
เออกินไป
อืม คนหนึ่งก็ใส่มนต์ พวกหนึ่งก็ผู้หนึ่งก็ใส่มนต์กันทิศพมนต์ขัง
ครับ
สวด คนหนึ่งก็จะไปสวดพระติมาให้พระปฏิมา สวดพระพุทธคุณธรรมคุณ รอดแมวอยู่สวดนั้น ที่วิโสรอดแปดไม่เห็น
ครับ
สวดไปเห็นมันสวดไปให้มันจบจบจบไปเขาแล้วเขาก็แล้ว ของเขาแล้วขังควมขังมันบ่มี มันบ่มีมนต์
พวกทางวายแล้วจะถามไปเดียวไป
มันมีมนต์อะไร
ความขลังเฮ็ดเฮ็ดจั่งใด
ฮะ
พ่อใหญ่
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดมันคือมันคือใช้ได้ผลน่ะนะ
ตักมาแล้วว่าจะหูน้ำมันก็จมไปอย่างตามภาษาไป จมไปตามหนังเสียนหนังสือไป รับหูรับตาว่าไปเรื่อยๆ
เขาคือเฮ็ดบ่ได้พ่อใหญ่คือเฮ็ดได้ผู้เดียวแบบนี้นะ
โอ้มันก็คนละคนเนาะ มันไผกัน ที่ได้ม้วนมานำกันด้วยในฟองเดียวกันโดนเบิดทุกวิชา ก็ได้คนละม้วน
ครับ
ม้วนขอเดียวกันมีตัวแรกตัวตัวแก่ออกของเขา ตัวปลดออกของเขา ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ให้หมดก็บ่หมด
เออให้บ่หมด
ฮะ
บ่บอกหมด
เออเพิ่นบ่บอกเบิดบอกอยู่แต่มันบ่บอกเบิด
ครับ
ความไว้
แบบเพิ่นเสกนี่เพิ่นก็บ่เสกให้หมด
บ่
เพิ่นก็ความไว้คือกัน
เพิ่นก็ความไว้
อืม
แต่ผู้ขานี่สวดให้หมด ไว้มันบ่ได้หวังว่าหยังบ่ได้หวังหยังหวังว่าแต่ขอให้แต่มันดี
ตามไปไม่ปั่น
ครับ
สวดให้มันดีบ่ได้บ่ได้สวดให้มันขังไหน
ควรจะโลกกับหินเป็นบ่
ครับ
วันเสาร์
คิดว่าเต็มที่เจ้าของในว่า เฮ็ดให้ดีมันก็ดีแล้วนะ
ได้
พ่อแล้วพ่อใหญ่ขึมน่ะ เห็นอีหยังในตัวหลวงตาว่าดีคือจังต้องขนมาให้พ่อใหญ่ขึมน่ะเห็นอีหยังในตัวหลวงตา คือจังว่าดีแท้คือจังขนมาให้พ่อใหญ่
โอ้ยไปใช่หัวน้ำหัวมัน มันก็บอกไปสละ
พ่อใหญ่ขึมนี่ชี้ขุมทรัพย์ไว้แล้วเนาะหลวงตา
ฮะ
พ่อใหญ่ขึมนี่ชี้ขุมทรัพย์ไว้แล้วว่าต้องมาหาผู้นี้
บ่ฮู้ด้วยตัวนี้ ไผสิฮู้ ผมว่ากันมีแต่เมื่อบวชเฮาบ่แล้วได้ ว่าตั้งแต่ให้แต่โตได้แล้วเฮาถือมาหามาซอย เท่าเดียวนี้ตายไปเอาหยังมาซอยจ้อย
เดี๋ยวต่อย
หายจ้อย กินเท่านั้นวะ มาแล้วคันอยู่ห้องสิได้มา
สาธุครับหลวงตา
ป่าโมด